พูดตรงๆนะ กูสงสารน้องๆมิสแกรนด์ที่ต้องมายืน background ให้เรา
คู่เราอะไม่เท่าไหร่หรอกให้เขาเน้นตลกไปก่อน
อ่า
คู่ต่อไปอ่ะ TikTok มึงเตรียมเลย
เอ็มเอ็มเอ็ม
ว่า
แต่ถ้าน้อง TikTok เยอะ มึงกับกูต้องยืนข้างน้องเลยนะกอดน้องไว้
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอเคนะ
เหมือนมึงหิวอะ
เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามา
ยังไง
พนักงานถามว่าพี่จ๋าเอาแก้วกันไหมถามทุกคนเลย
เออ
คนนั้นเดินไปกูเอา power bank เท่านั้น มึงยังไม่มีใครหยิบโทรศัพท์ลงเลยตอนเนี้ย
โอเค
โชว์หน่อย
แต่เราอยู่กับน้องอ่ะ เรามีงานอีกสามร้อยงานยาวเลย
ได้เลย
มึงหอมกู มึงหอมกู
โชว์ไปเลย ขอดนตรีเซ็กซี่
เตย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 เดี๋ยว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 
โอ้โหแซกกูมาช้าเหลือเกิน
เตยเตยมาสะกิดกู
เราพูดว่า
แม่หนูอยากเต้นมากเลยเตย
เอาสิ
ดูพี่หอมกันนะ
เออ
ดนตรีมา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย หอมกลับด้วยสิ
เชียร์
โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมไอ้ฝั่งนั้นดูตะกะจังวะ
กูบอกแล้ว
เออ
อิงฟ้าลูก
เอาล่ะ
จ้า
ชาลอตลูกอิงฟ้า
ทีนี้แหละ
พี่พูดจากใจนะ
อ่า
อะไรกันวะน่ะ
พี่พูดจากใจนะ
จ้า
อ่า
เฮ้ย
ใครไปหอมโดนอะไรตรงนั้นเขานั่นน่ะ
นี่ น้องสองคนนะ
ยังไง
มึงดูเขาหอมกัน
อ่า
เออ
เมื่อกี้เราหอมกันนะ
อ่า
เงียบทั้งฮอเลย
ไม่ไม่ได้เงียบธรรมดานะ
มีเบรกด้วย
แต่ให้น้องอยู่ตรงกลาง
ได้มา
ทั้งคู่เลย
วินาทีสำคัญมาแล้ว
ก็ ก็อันนี้เราเป็นพิธีกร
เออ
ก็ตัวผมนะครับสจเอมิกาก็
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่งานแต่ง
พี่มาถึงตรงว่า
อ่า
ช่วงนี้นะคะ
ฮะ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งทุกท่านมากๆ
ถ้า
ครับผม
ที่มางานของน้องอิงฟ้าและชาลอต
ตัวเราเอง
ขอเสียงให้กับทุกคนหอมกันหน่อยสิคะ
หอมเลยหอมเลย
หอมเลย มึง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกกูนึกว่าเพื่อนจะช่วยกัน
อะไรอะไร อ่า
ข้างหลังเชียร์หอมกันแม่หอมอีกให้หอมอีก จริงๆเมื่อกี้ชาลอตหอมอิงฟ้าแล้ว
อ่า
อ่า
ฮะ
อิงฟ้าก็ต้องหอมบ้างปะ
ต้องกลับต้องกลับ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบคุณนี่ต้องตักกะเลยนะ
เอ็มคุณพูดจากใจนะ อันนี้เป็น
เออ
daddy
น้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่อาจจะเอาเสื้อปิดให้ เพราะสื่อมันไม่ค่อยดี
เดี๋ยวอีต่ำตรงไปไกลค่ะ นี่ น้อง
ฮะ
คือ daddy อันนี้ mommy
อ่า
อันนี้คือพ่อ อันนี้คือแม่ กูนี่เป็น FC มากๆพ่อขา
เออ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
พ่อช่วยหอมแม่ให้ลูกๆดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยขนลุก
กูเขิน
เฮ้ ยโอ้ยแค่เอียงหน้าก็ขนลุกแล้วเฮ้ยจะกรีดทำไมวะน่ะ มายัง
อ๋อขนาดยังไม่หอมนะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงโคตรเหมือนนางเกงในลิเก
ดูดิ อะไรนะ ได้ได้ เดี๋ยวมึงเจอลูกสาวกูไปแล้ว